ถ้ามีแหล่งเงินทุนนะครับ ปล่อยกู้ให้คุณ หนึ่งแสน บาท โดยที่หักค่าดำเนินการนะครับ กับค่าดอกเบี้ยล่วงหน้านะครับ ไป หนึ่งหมื่น บาท ให้เราได้รับจริงๆ เก้าหมื่น บาท กำหนดชำระภายใน ยี่สิบสี่ วันนะครับ โดยจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยวันละ ห้าพัน บาทนะครับ คุณจะเอาหรือเปล่าครับ ถ้าเรามองเผินๆนะครับ ก็เหมือนการกู้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ได้รับจริง เก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็คูณไปคูณมา เงินที่เราต้องชำระเขารวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เท่ากับดอกเบี้ยที่โดนนะครับ สามหมื่น บาทเลยครับ แน่นอนบางคนต้องบอกว่ามันเป็นดอกเบี้ยที่โหดมากเลยนะครับ ดอกเบี้ยตรงนี้นะครับ ถ้าคำนวณแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ โอ้โห มันสุดๆไปเลยใช่ไหมครับแต่บางคนนะครับ ถ้ามองที่เงินก้อนแล้วนะครับ กับความฉุกเฉินนะครับ ก็อาจจะคิดว่าฉันได้ เก้าหมื่น แล้วเสียดอกเบี้ย สามหมื่น ฉันอาจจะยอมก็ได้ภายใน ยี่สิบสี่ วันนะครับ แน่นอนครับ ดอกเบี้ยที่ว่ามาเมื่อกี้ เป็นการปล่อยกู้ที่มันผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ เรามาดูข่าวนี้กันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปดีๆในครั้งต่อไปครับหลายๆคนนะครับ เราเล่นแพลตฟอร์มออนไลน์กันเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ หนึ่งในนั้นหลักๆนะ Facebook นะครับ ที่เวลาเราเล่นแล้วเนี่ย เราจะเห็นโฆษณาเงินกู้ต่างๆโผล่มาใช่ไหมครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่ม Facebook ปิดก็ได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะครับ ที่ดอกมันจะแพงกว่าปกตินั่นเองนะครับ หรือเราเรียกว่าการปล่อยเงินกู้นอกระบบนั่นเองครับตรงนี้ใครไปเจอโฆษณาลักษณะนี้บ้างครับ ผ่านทาง Facebook ไม่ว่าจะผ่านตาเราไม่ได้สนใจนะครับ หรือว่าดูแล้วกำลังสนใจอยู่นะครับ หรือว่ากู้มาแล้วก็ตามนะครับ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเขาบอกว่าเพจ Facebook นี้นะครับ ปล่อยกู้ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็จะขอหักค่าดำเนินการก่อนเลย ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คิดดอกเบี้ยวันแรกก่อนเลยนะครับ อีก ห้าพัน บาทครับ รวมแล้วนะครับ เราจะได้เงินจริงๆอ่ะอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทครับโดยมีกำหนดนะครับชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยวันละ ห้าพัน บาท มีกำหนด ยี่สิบสี่ วันนะครับ พอคูณไปคูณมาแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดที่ต้องจ่ายก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ พอผ่อนจ่ายไม่ไหวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนต้องถูกข่มขู่ทำร้ายนี่เองนะครับ โดยที่ไอ้เจ้าดอกเบี้ยก้อนนี้เนี่ยพอคำนวณแล้วมันจะตกที่ ห้าร้อยหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับสูงมาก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 เลยใช่ไหมครับ มันเกินกว่าอัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าเงินกู้ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเงินกู้นอกระบบก็ตามนะครับ ทางนี้นะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ย่อสั้นๆว่า ซี ไอ บี นะครับ กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้จับกุมนะครับ จับได้ สาม คนนะครับข้อหากระทำผิดฐานร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับโดยไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ แล้วก็ร่วมกันให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับสถานที่ตรวจค้นและจับกุมได้นะครับจะมีบริเวณบ้านพักอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็บริเวณบ้านพักอำเภอมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนี่เองนะครับแล้วก็บริเวณบ้านพักอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับเรื่องราวลักษณะมันจะเป็นยังไงมาฟังกันต่อเลยนะครับก็คือการกู้เงินผ่านเพจ Facebook นะครับทุกคนต้องระวังนะครับเราเล่าเพื่อให้ทุกคนได้ระวังครับผมสืบเนื่องมาจากนางสาวบีนามสมมุตินะครับได้มาร้องทุกข์นะครับกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนนะครับโดยให้การว่าต้นเดือนธันวาคมปีหกสี่นะครับได้พบโฆษณาให้สินเชื่อเงินกู้นะครับเพื่อการลงทุนและธุรกิจผ่านแพลตฟอร์ม Facebook นะครับใช้ชื่อว่า เอฟ วี จี Money นะครับจึงได้ติดต่อสอบถามและขอกู้เงินนะครับมานายคอนะครับเดินทางมาดูบ้านและสถานที่ประกอบธุรกิจนะครับสอบถามว่าเราต้องการใช้เงินเท่าไหร่นะครับและก็ได้ปล่อยกู้ให้กับนางสาวบีนามสมมุตินะครับพร้อมกับถ่ายรูปบ้านและสต็อกสินค้าของที่มีอยู่ภายในบ้านนะครับโดยบอกว่าจะปล่อยกู้ หนึ่งแสน บาทแต่ทั้งนี้อย่างที่บอกไปนะฮะไอ้หนึ่งแสนบาทไม่ใช่ หนึ่งแสน บาทเต็มๆโดยที่จะขอหักค่าดำเนินการ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยวันแรกนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ คงเหลือโอนให้นางสาวบีนามสมมติเนี่ยผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ยเพียง เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีกำหนดชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะครับวันละ ห้าพัน บาทกำหนด ยี่สิบสี่ วันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับนางสาวบีนามสมมุติเนี่ยก็ได้ส่งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้านะฮะก็เท่ากับว่าส่งได้ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนแถวๆนี้เนาะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดนะครับนายคอก็ได้โทรศัพท์ทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่ว่าจะมาทำร้ายร่างกายถึงที่บ้านเลยนะครับผมโอ้โหเป็นเราเราก็กลัวกันใช่ไหมครับผมทำให้นางสาวบีนามสมมุติเนี่ยเกิดความหวาดกลัวจึงมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับกกห้าบกปอสนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีนะครับเมื่อคำนวณดอกเบี้ยก็อย่างที่บอกไปนะครับร้อยละ ห้าร้อยหกจุดเก้าสี่ ต่อปีนะครับมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับจากการสอบสวนเส้นทางบัญชีของนายคอนะครับพบว่ามีนายจอนะครับเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบโดยมีการโอนเงินให้กับนายคอในลักษณะเป็นนายทุนเงินกู้ครับผมหลังจากนั้นนายคอก็ได้โอนเงินกู้ให้กับนางสาวบีนามสมมุตินะครับส่วนการชำระหนี้เนี่ยลักษณะก็คือนางสาวบีนะครับก็จะโอนเงินชำระค่าดอกเบี้ยให้กับนายคอนะครับผ่านทางบัญชีนางสาวบอนะครับตัวละครที่สามอีกตัวละครหนึ่งนะครับโดยจะมีลักษณะการโอนผลประโยชน์เป็นทอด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 นะครับในลักษณะเป็นขบวนการครับสรุปแล้วพอเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อมูลสืบสวนสอบสวนเสร็จนะครับก็ทำการจับกุมนะครับพบเงินหมุนเวียนกว่าปีละห้าสิบล้านบาทนะครับแสดงว่าไม่น้อยเลยนะครับนอกจากนางสาวบีแล้วก็จะมีผู้เสียหายรายอื่นหรือว่า ผู้ที่กู้เงินในลักษณะนี้รายอื่นอีกมากมายเลยนะครับ เราอยากจะแชร์ให้ผู้ชมทราบเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ ใครที่ร้อนเงินนะครับ เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ อยากเสริมสภาพคล่องก็ตามนะครับ ไปเจอเพจหรือข้อความโฆษณาการปล่อยเงินกู้ลักษณะนี้นะครับ ให้พึงระวังไว้ครับ แค่เสี้ยววินาทีเดียวเองนะครับ เงินกู้ที่เราได้รับมานะครับ แต่ว่าเราจะต้องทุกข์ใจในภายหลังครับ ดังนั้นเราอยากให้คุณได้พิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจกู้สินเชื่อใดๆก็ตามนะครับ อย่างแรกเลยต้องดูแล้วว่าเขาถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับ นอกระบบหรือเปล่านะครับ แล้วดอกเบี้ยมันแพงเนี่ยเราไม่ไหวแน่นอนนะครับ ในภายภาคหน้าเรามีโอกาสถูกข่มขู่ถูกทำร้ายนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ มันเป็นแค่การเสริมสภาพคล่องชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ทางออกที่ดีที่สุดนะครับคือการสร้างรายได้เพิ่มนะครับ ผมขอให้ผู้ชมช่องนี้นะครับไม่ตกเป็นเหยื่อหรือว่าไม่โดนกู้สินเชื่อนอกระบบนะครับ ใครไปเจอสินเชื่ออะไรแปลกๆนะครับ ไม่มั่นใจว่าสินเชื่อถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือมิจฉาชีพหรือนอกระบบหรือเปล่านะครับ แคปหน้าจอแล้วส่งมาสอบถามกันใน inbox ของเพจเราได้นะครับ ถ้าเราว่างเมื่อไหร่เราจะรีบตอบให้เลยนะครับผมดีกว่าไปถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินฟรีๆเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนหนักเข้าไปอีกนะครับว่าดีกว่าไปเจอสินเชื่อนอกระบบนะครับ ดอกเบี้ยโหดอย่างข่าวที่เล่าไปนี่แหละครับผมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปนะครับ